สวัสดียามเย็นค่ะพี่น้อง อ่าวันนี้โชติช่วงฟาร์มนะคะ จะพา พี่น้องมาดูนะคะ ต้นมะเขือเทศนะคะ ที่ วิธีการปลูกมะเขือเทศนะคะ มันจะ มีอยู่สองแบบนะคะ ปกติแล้วที่โชติช่วงฟาร์มปลูกตั้งแต่ตอนเริ่มฟาร์มใหม่ๆนะคะ ก็จะปลูกแค่ ต้นหนึ่งต่อหนึ่งหลุมนะคะ ก็คือปลูกในหลุมมะพร้าวนะคะ เป็นหลุมพอเพียง หนึ่งต้นนะคะ ก็ปลูกแล้วก็ปล่อยให้ เขาจะล้มไปทางไหนก็ให้เขาล้มแล้วก็แผ่กระจายไปนะคะ ในหนึ่งหลุมที่เราใส่ ปุ๋ยรองพื้นนะคะ เป็นปุ๋ยคอก แล้วก็รดน้ำร่วมกับต้นมะพร้าวต้นกล้วยต้นอย่างอื่นในหลุมเดียวนะคะ อันนี้ก็ ตอนนี้อุทำเป็นแปลงแล้วก็มาปลูกให้ดูจะมาถ่ายให้ดูนะคะ ตัวอย่างที่จะไปปลูกเผื่อบางคนอยากจะ เอาไปใช้ไปทำดูนะคะ เป็นวิธีการปลูก อันนี้หนึ่งต้นนะคะ อุ้นจะใช้วิธีการเพาะเมล็ด ในกระถาง จากนั้นก็จะแยกต้น ต้นกล้านะคะ ที่โตพอสมควรแล้วมาใส่ในถุงเพาะชำนะคะ จากนั้น หนึ่งต้นก็เอามา มาลงในแปลงที่เราเตรียมไว้ในหลุมก็ได้ในตรงไหนก็ได้ที่เราอยากจะปลูกนะคะ เป็นต้น ต้นเดียวนะคะ ต้นเดียว พอปลูกเสร็จแล้ว อันนี้หมายถึงเราไม่ได้ใส่ไม้ที่จะมาทำเป็นค้างเป็นอะไรนะคะ อุ๊บปลูกแล้วก็ปล่อยเขาไป พอปล่อยแล้วให้เขาโตแล้วก็ เวลามะเขือเทศที่เขาก็เป็นเครือๆนิดหนึ่งนะคะ เขาก็จะเลื้อยไป เขาอยากจะไปทางไหนก็แตกพอพอต้นของเขานะคะ ลงลงมาใส่ตรงพื้นดินแล้วเนี่ย เขาก็จะออกรากแล้วก็จะ ขยายไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือตรงนี้ที่ที่ปลูกเป็นหลุมตอนแรกนะคะ ต้นลำต้นอุจะใส่ตรงนี้ทีนี้พอเขาแตกกิ่งก้านสาขามา ตกมา ตรงถึงตรงไหนเขาก็จะแตกรากออกมาแบบนี้ค่ะ ติดกับพื้นดินแล้วเขาก็จะแตกแขนงออกไปอีก นะคะเลื้อยมาเรื่อยๆอันนี้คือแบบที่ปล่อยตามธรรมชาตินะคะนี่ค่ะ เวลาต้นที่เขาลงมาถึง กิ่งเข้ามาถึงดินตรงไหนเขาก็จะออกรากมาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือพอ มีลูกสุกแล้วก็จะแบบนี้เวลาเราเก็บแล้วก็มาดู หรือดูนะคะเนี่ยค่ะก็เก็บไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็คือสุก แล้วเขาก็จะแตกออกไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ เขาจะไปถึงไหนก็ปล่อยเขาไป อันนี้คือวิธีแบบธรรมชาตินะคะ ปล่อยไปแล้วเราก็มาตามเก็บ อันนี้ที่อู้ให้ดู อันนี้บางอันก็ขึ้นมาพอดีว่าจะมีซุ้มอยู่ตรงนี้เขาก็ไต่ขึ้นมาได้นะคะ เป็นแบบนี้คือต้นเดียวนะคะ ที่อู้จะให้ดูนี่ยาวมาถึงนี่เนี่ยค่ะ อันนี้ก็แตกมาเรื่อย นี่ค่ะยาวมานี่คือมะเขือเทศต้นเดียวนะคะ ที่สามารถแตกแขนงออกไปแล้วก็มีผลผลิตให้เราเก็บไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้สุกแล้วก็จะเป็นพวงๆสุกไปแล้วก็เก็บไปเรื่อยๆนะคะ ถ้ามีหลายต้นนะคะ ก็สามารถเก็บได้วันหนึ่งสุกไปเรื่อยๆนะคะ มีอีกก็เก็บได้อีกไปเรื่อยๆอันนี้อันนี้แค่ต้นเดียวนะคะ ที่มาถ่ายให้พี่น้องได้ดู นะคะส่วนอีกแบบหนึ่งก็คือการที่จะ ปลูกแล้วก็จะมีไม้ มาค้ำไว้เหมือนค้างค่ะนี่แต่อันนี้คือ <laughs> ไม่ได้ทำเลยนะคะ บางคนเขาก็จะ ปลูกต้นไว้นะคะแล้วก็